สวัสดีแฟนๆชาว Z-Element Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเกาะกระแสรถยนต์รุ่นใหม่ของ Honda นะครับ นั่นก็คือ Honda WR-V หรือ WRV นะครับ ก็แล้วแต่จะออกเสียงกันนะฮะ ซึ่งเป็นรถโมเดลใหม่ของทาง Honda นะครับ เป็นพิกัดใหม่เลย ซึ่งก็จะเป็นสไตล์มินิ SUV หรือว่า SUV ขนาดเล็กนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนก็คงเห็นรีวิว แล้วก็การเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะฮะว่ามันมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน จุดเด่นจุดด้อยคืออะไรของรุ่นนี้มีความน่าซื้อมาใช้งานมากน้อยเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปในครั้งถัดๆไป
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป
ก็อย่างที่ได้บอกนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงจุดเด่นหรือก็จุดด้อยกันนะครับ ว่ารุ่นนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเด่นยังไงบ้างนะครับ มีความน่าซื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ Honda WR-V ในสเปคเวอร์ชันของประเทศไทยนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไป วันนี้ก็จะมาเป็นการวิเคราะห์ในมุมของ Z-Element Channel กันนะครับว่ามีความเห็นว่ารุ่นนี้มีจุดเด่น จุดด้อยยังไง ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 จุดเด่น แล้วก็ 3 จุดด้อยนะครับว่าสำหรับ Honda WR-V ในเวอร์ชันประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยพื้นฐานของตัวรถ Honda WR-V นะครับก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านได้เห็นนะครับก็มีขนาดตัวรถที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่ามีความสูงจากพื้นถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะเป็นรถสไตล์มินิ SUV นะครับหรือว่า SUV ขนาดเล็กนะครับซึ่งเป็นพิกัดใกล้เคียงกันกับทาง MG ZS นะครับ Mazda CX-3 หรือแม้กระทั่ง Nissan Kicks ที่เป็นรถยนต์ Hybrid e-Power นะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างมีพิกัดที่เล็กกว่านะฮะสั้นกว่าทาง Nissan Kicks อยู่พอสมควรนะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าที่จะซื้อ Honda WR-V เนี่ยก็เน้นไปที่กลุ่มวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นวัยเรียน หรือว่ามหาลัย หรือว่าวัยทำงานเพิ่งเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่ยังไม่ได้มีครอบครัว และอาจจะอยากขยับไซส์จาก Eco Car ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าจะข้ามไประดับ C segment ก็อาจจะดูใหญ่เกินไป แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับสภาพการใช้งานในเมืองอะไรอย่างนี้นะฮะน่าจะเหมาะสมกับตัวรถซึ่งออกแบบมามีรูปลักษณ์เล็กกระทัดรัดทันสมัยนะครับดูโฉบเฉี่ยวดูสวยงาม ดูภายนอกเนี่ยคือผ่านทุกจุดเลยนะครับน่าซื้อน่าใช้มากเลย แต่เราจะมาดูความคุ้มค่ากันนะครับว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไง ขอเริ่มที่จุดเด่นกันก่อนเลยนะครับจุดเด่นข้อแรกนะครับก็คือในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับซึ่ง WRV เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะครับหรือว่า 1,498 ซีซีนั่นเองมาที่แรงม้าสูงสุดถึง 121 แรงม้านะฮะแรงบิดสูงสุด 145 นิวตันเมตร ถ้าใครศึกษาเรื่องรถอยู่เป็นประจำนะครับก็อาจจะเห็นว่าตัวนี้คือเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับกับทาง Honda BRV นะฮะซึ่งก็เป็นรถ Mini MPV 7ที่นั่งนั่นเอง แต่พอมาอยู่ใน Honda WR-V ก็น่าจะมีสมรรถนะที่แรงแล้วก็กระฉับกระเฉงพอตัวนะครับเพราะว่าด้วยตัวรถเนี่ยมีขนาดที่เล็กนะครับแต่ว่ามีพละกำลังที่ค่อนข้างเยอะนะฮะก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราเร่งนะครับแล้วก็การเร่งแซงอะไรอย่างนี้น่าจะไม่มีปัญหาเลยนะฮะและลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่เคยใช้แจ๊สมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เป็นลูกค้า Honda เดิมอยู่แล้ว ซึ่ง Honda Jazz นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,497 ซีซีก็แตกต่างกันนิดหน่อยเป็นเครื่องยนต์ 1,500 เหมือนกันแต่ว่าคนละบล็อกนะครับแต่ว่าแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 117 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 146 นิวตันเมตร ซึ่งถ้าใครเคยใช้ Honda Jazz มาก่อนเนี่ยแน่นอนว่า Honda WR-V ย่อมมีความแรงกว่าแน่นอน ซึ่งตอนนี้ Honda Jazz เลิกผลิตไปแล้วนะครับทุกคนเลิกผลิตแล้วก็เลิกทำตลาดในชื่อ Honda Jazz ไปแล้วสำหรับตลาดเมืองไทยนั่นเอง ซึ่ง Honda Jazz ก็จะมีตัวรถที่เตี้ยกว่านี้นะฮะ แต่ว่าทางด้าน Honda WR-V ก็จะมีความเป็น SUV มากกว่านั่นเองนะครับ เป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งท้ายตัดเหมือนกันนะครับ และนั่นคือจุดเด่นข้อที่1นะครับแล้วข้อที่ 2 ที่เราพอจะมองเห็นนั่นคือด้วยตัวรถที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็ส่งผลให้มีความคล่องตัวนะครับ เมื่อคุณใช้ในเมืองแล้วก็หาที่จอดนี่ง่ายนะฮะ หาที่จอดง่ายเพราะว่าที่จอดรถเนี่ยค่อนข้างที่จะหากันยากมากๆเลยในเมืองใหญ่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะไปตามห้างตามที่สาธารณะอื่นๆนะครับที่จอดรถเนี่ยแทบจะหายากเลยทีเดียว ในขณะที่มีตัวรถขนาดเล็กเนี่ยมันจะหาที่จอดง่าย และยิ่งถ้าใครเพิ่งหัดขับรถหรือว่าเพิ่งขับเป็นใหม่ๆ เป็นนักศึกษาที่เพิ่งเรียนรู้การขับรถการที่มีรถท้ายสั้น แล้วก็ขนาดกระทัดรัดเนี่ยก็จะทำให้จอดเข้าซองเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะต่างจากรถที่มีท้ายยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับและบวกกับพื้นหรือว่า ground clearance ของตัวรถเนี่ยก็คือระยะต่ำสุดใต้ท้องรถจนถึงพื้นถนนนะครับมีความสูงถึง 220 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็น ground clearance ที่ค่อนข้างถือว่าสูงนะครับเพราะว่าถ้าดูจากแจ๊สแล้วมี ground clearance ก็จะอยู่ที่ 135 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับหรือว่ามองไปที่ Honda City Hatchback เนี่ยก็จะมีความสูงจากพื้นที่ 135 มิลลิเมตรเท่านั้น แต่ว่าทางด้าน Honda WR-V เนี่ยมีระยะ ground clearance สูงถึง 220 มิลลิเมตรเลยทีเดียวก็ช่วยให้เราขับรถลุยน้ำลุยอะไรอย่างนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องความสั้นเนี่ยถามว่าสั้นแค่ไหนนะฮะตัวนี้มีระยะมิติความยาวความสูงนะฮะยาวอยู่ที่ 4,060 มิลลิเมตรกว้างอยู่ที่ 1,780 มิลลิเมตรและความสูงนั้นอยู่ที่ 1,608 มิลลิเมตรซึ่งมิติตัวรถเนี่ยทางด้านความยาวนะฮะก็คือยาวเพียงแค่ 4,060 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าสั้นเอามากๆนะครับ สั้นแค่ไหน ถ้าคุณเคยเห็น Honda City Hatchback นะครับ ถ้าคุณคิดว่านั่นเล็กแล้ว City Hatchback นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 4,349 เลยนะครับ นั่นคือความยาวตลอดคันของเขา หรือถ้ามองไปที่ Honda Jazz เดิมนะฮะ เขามีความยาวอยู่ที่ 4,035 มิลลิเมตร ซึ่งจะเห็นว่าใกล้เคียงกันกับ Jazz เดิมมากๆเลยนะครับ หรือจะมองไปต่างค่ายนะครับ อย่างเช่น Yaris นะฮะ Yaris ตัว 5 ประตูนะครับ Yaris มีความยาวตลอดคันอยู่ที่ 4,160 มิลลิเมตรเลยนะครับ ก็ยังยาวกว่าทางด้าน Honda WR-V นะฮะ หรือบางคนก็มักจะเปรียบเทียบกับทาง Nissan Kicks e-Power นะครับ Nissan Kicks e-Power มีความยาวอยู่ที่ 4,330 มิลลิเมตรเลยนะครับ ก็ยังถือว่ายาวกว่า Honda WR-V เพราะฉะนั้น Honda WR-V เนี่ยเป็นรถที่ทรงป้อมๆ สั้นๆ แต่ว่าสูงนะฮะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือมีความเล็กความสั้นแต่ว่าสูง เหมือนตอบโจทย์คนเมืองอย่างเช่นคนกรุงเทพก็ว่าได้นะครับ น้ำท่วมบ่อยแต่ว่าพื้นสูงลุยน้ำได้ พื้นที่หาจอดน้อย แต่ว่ามีระยะช่วงรถที่สั้น ก็เลยทำให้เข้าจอดได้ง่าย นี่ก็คือข้อดีอีกจุดหนึ่งนะครับของทางด้าน Honda WR-V และบวกด้วยหน้าตารูปลักษณ์ภายนอกนะครับที่ออกแบบมามองปุ๊บโอเค สวยครับสวยเลย คือดูทันสมัยดูสวยงามเลยครับ ดูภายนอกเนี่ยไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะฮะนี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของมิติตัวรถและก็การออกแบบที่ทำให้ Honda WR-V มีความโดดเด่นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และข้อที่ 3 นะครับ สิ่งที่มีความโดดเด่นทำให้น่าซื้อมากที่สุด นั่นก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่ทาง Honda ใส่เข้ามานะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ใส่เข้ามาให้เยอะมาก แต่ก็ถือว่ายังพอมีนะฮะยังพอมีให้ได้แบบไม่ได้ถือว่าล้นจนเกินไปนั่นเองนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วถ้าเอาสเปคมาเทียบกันกับทาง Honda BRV ที่เป็นรถมินิแวน 7 ที่นั่งเนี่ยมันคือสเปคเครื่องยนต์เดียวกันเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็ให้มาเหมือนกันเลยนะครับกับทาง Honda BRV ซึ่งสิ่งที่เขาให้มาแล้วก็ยังดูทันสมัยดูไม่น้อยเกินไปที่ให้มานั่นก็คือ Honda Sensing นั่นเองนะครับซึ่ง Honda Sensing นะครับที่ทาง Honda WR-V ให้มาทุกรุ่นย่อยนะครับซึ่ง Honda WR-V เขาจะมีอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่น SV กับรุ่น RS นั่นเองแต่ Honda Sensing เนี่ยให้มาทุกรุ่นนะครับไม่น้อยหน้ากันเลย ซึ่งก็จะมีระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกด้านหน้านะครับมีระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในช่องทางเดินรถ หรือว่าช่วยให้รถอยู่กึ่งกลางเลนนั่นเอง แล้วมีระบบช่วยเตือนและควบคุมให้รถไม่ออกจากเลนนะฮะหรือว่า Lane Departure Alert แล้วก็ Keep ให้ด้วยนั่นเอง แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันกับรถคันข้างหน้าหรือ ACC นะฮะแล้วก็มี Auto High Beam หรือว่าไฟสูงอัตโนมัตินะครับไฟต่ำไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งก็คือ LCDN หรือว่าระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่นั่นเอง เวลาเราหยุดรถติดไฟแดงต่อท้ายคันอื่นอยู่ แล้วก็เรา มัวแต่ก้มดูมือถือหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวไปก็จะมีระบบสัญญาณแจ้งเตือนให้เราไม่ให้แบบจอดแช่อยู่อย่างนั้นนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ Honda Sensing เขาให้มาในทุกรุ่นย่อยก็ถือว่ายังพอมีให้บ้างนะครับไม่ได้ดูโล้นจนเกินไป แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่น มีความทันสมัยขึ้นนะครับถ้าขาด Honda Sensing ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโล้นนะฮะโล้นมากๆเลย แต่ก็ยังถือว่านี่คือข้อดีอีกจุดหนึ่ง และก็ยังมี Honda Connect ให้ด้วยนะฮะซึ่งต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าในแอป Honda Connect ที่เชื่อมต่อระหว่างตัวรถกับสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมีการสั่งงานอะไรได้บ้าง โดยหลักๆ แล้วก็จะช่วยดูพิกัดของตัวรถนะครับดูการแจ้งเตือนสถานะรถ แล้วก็ดูพวก alert ต่างๆ ที่มี error ขึ้นมาเกี่ยวกับตัวรถอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถ้ามี advance หน่อยก็จะมีช่วยสั่งสตาร์ทรถยนต์สั่งเปิดแอร์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับในจุดนี้ว่ามีหรือไม่ และนั่นก็คือ 3 ข้อจุดเด่นนะครับที่ทาง Honda WR-V ให้มานะครับนี่คือจุดที่มันจะทำให้คุณอยากซื้อ Honda WR-V มากขึ้นนั่นเอง เมื่อดูข้อดีแล้วเราไปดูข้อด้อยกันดีกว่า ต้องเรียกว่าข้อด้อยนะครับไม่ใช่ข้อเสียนะฮะเป็นข้อด้อยที่เราอาจจะคาดหวังกับรถรุ่นนี้เยอะเกินไปว่ามันควรจะมีอย่างนี้ไหมมันควรจะมากกว่านี้ไหมในราคา 869,000 บาทอะไรอย่างนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้ผมจะพูดรวมๆโดยเฉพาะจะเน้นไปที่รุ่นท็อปที่เป็นรุ่น RS นะครับเพราะว่าในรุ่น RS เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ควรจะจัดเต็มในเรื่องของออปชันต่างๆ แล้วมาในราคาที่ค่อนข้างเรียกว่าสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าดันไม่มีอะไรที่ควรจะมีประมาณนั้นนะฮะโดยจุดด้อยข้อที่ 1 ของรถยนต์ Honda WR-V นะครับก็คือเทคโนโลยีเครื่องยนต์ แม้ว่าจุดเด่นผมจะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับแต่นี่เป็นอีกมิติหนึ่งของคำว่าเครื่องยนต์นะฮะนี่คือสิ่งที่เราอาจจะคาดหวังมากเกินไปในยุคปัจจุบันนะครับที่เป็นยุคที่ถ้าไม่เป็นเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมัน ก็ต้องเป็นเครื่องยนต์แบบถ้าจะเน้นแรงก็น่าจะเป็นเทอร์โบถูกไหมฮะอย่าง Honda City Turbo 1.0 Turbo อะไรอย่างนี้ก็ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมัน แต่ว่าตัวนี้มาในเครื่องยนต์สันดาปแบบเพียวๆ ก็คือเครื่องยนต์1,500นะครับถามว่าแรงไหมก็แรงพอใช้ได้ แต่ความประหยัดน้ำมันเนี่ยไม่ได้นะฮะความประหยัดน้ำมันตามค่ามาตรฐานที่เขาทดสอบมาใน Eco Sticker นะครับสภาวะโดยรวมอยู่ที่ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าประหยัดไหมก็ถือว่าไม่ได้ประหยัดมากนะครับ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับแล้วก็เติมน้ำมันได้เกรดต่ำสุดก็คือ E20 เท่านั้นนะครับไม่ถึง E85 ซึ่งก่อนหน้านี้ Honda Jazz เนี่ยรองรับ E85 นะฮะแต่ว่า Honda WR-V ยังไม่รองรับ E85 นะครับเติมได้แค่ E20 ซึ่งถามว่าเน้นประหยัดไหมก็ไม่ได้ประหยัดนะฮะเน้นแรงไหมก็ไม่ได้แรงซะทีเดียว และก็ในยุคนี้ถ้าไม่ใช่รถ EV ก็ควรจะเป็นไฮบริดเสียอย่างต่ำนะครับอย่างเป็น Nissan Kicks เนี่ยก็ยังเป็น e-Power ซึ่งเป็นซีรีส์ไฮบริดบางคนก็อยากจะเทียบกับ Nissan Kicks ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไม่ควรเทียบกับ Nissan Kicks นะฮะแม้พิกัดตัวรถแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันแต่ Nissan Kicks เขาไปอยู่ในซีรีส์ของไฮบริดนะครับซึ่งก็เน้นความประหยัดน้ำมันอยู่แล้วอย่างน้อยก็ต้องมี 20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งพิกัดของตัวรถนะครับถ้าจะเทียบจริงๆแล้วอาจจะเทียบได้กับ MG ZS นะครับหรือว่าเป็น Mazda CX-3 หรือ CX-30 ประมาณนั้นนะครับและตัวเลขอัตราความประหยัดน้ำมันของ Honda WR-V ในผู้ใช้งานชีวิตประจำวันเนี่ยตัวเลขนี้มันก็จะลดลงอีกนะฮะที่บอก 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยยังไงก็อาจจะวิ่งไม่ถึงอย่างมากทั้งสภาวะการขับขี่นอกเมืองและสภาวะรถติดๆในเมืองก็อาจจะได้แค่ 12-13 ประมาณนี้คิดว่านะฮะต้องเลี้ยงรอบเลี้ยงคันเร่งดีๆถึงจะได้ตามตัวเลขที่เขาเคลมออกมานี่ก็คือข้อด้อยข้อแรกนะครับซึ่งนอกจากไม่ใช่เครื่องยนต์เทอร์โบไม่ใช่เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันก็ยังไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดซึ่งก็ถือว่าในยุคปัจจุบันอาจจะเริ่มล้าหลังแล้วนะฮะเริ่มล้าหลังไม่ตอบโจทย์แล้วนั่นเองแต่ในอีกมุมนึงนะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ NA ก็ซ่อมง่ายนะฮะเป็นเครื่องยนต์พื้นฐานไม่ได้มีอะไรซับซ้อนศูนย์ซ่อมได้หรือว่าอู่ก็ซ่อมได้ก็อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันและข้อด้อยข้อที่2นั้นนะครับที่มองเห็นก็คือดีไซน์ภายในนะครับทุกคนปกติผมจะไม่ค่อยพูดเรื่องของงานดีไซน์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลซะส่วนใหญ่นะฮะบางคนอาจจะมองว่าสวยบางคนอาจจะมองว่า clean ดูดีดูเป็นผู้ใหญ่ดูพรีเมียมหรือก็หลากหลายความเห็นนะครับในเรื่องของงานดีไซน์แต่มารอบนี้เนื่องจากตัวรถเนี่ยถูกวางพิกัดในกลุ่มของวัยรุ่นผมก็เลยมองว่าเรื่องดีไซน์นั้นสำคัญนะครับโดยเฉพาะดีไซน์ภายในถ้าคุณสนใจเรื่องรถมาก่อนหน้านี้อาจจะศึกษามาหลายๆรุ่นไม่ต้องไปค่ายอื่นนะครับไปแค่ Honda ด้วยกันภายในคือเหมือนยกของ Honda BRV มาใส่เลยนะครับถ้าคุณสังเกต Honda BRV กับ Honda WRV นี่เหมือนจะพัฒนาในแพลตฟอร์มคล้ายๆกันนะฮะพัฒนามาร่วมกันนั่นเองหลายๆอย่างคือใช้ด้วยกันหมดเลยซึ่งมันทำให้เกิดความไม่โดดเด่นนะครับของตัวรถอย่างน้อยๆเนี่ยดีไซน์ควรจะมีความแตกต่างหรือว่าหลากหลายมากขึ้นดูดึงดูดดูทันสมัยมากขึ้นในขณะเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าดีไซน์ของ Honda BRV นั้นไม่สวยแต่อย่างไรนะครับแต่ดีไซน์ของ Honda BRV เนี่ยมันอยู่ในรถ 7 ที่นั่งมันเป็นสไตล์รถครอบครัวซึ่งมันอาจจะตอบโจทย์ในรถสไตล์ครอบครัวนะครับความเป็นผู้ใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีครอบครัวเป็นผู้ใหญ่มีอายุแล้วนะฮะที่เลือกใช้รถประเภทนี้เน้นความคุ้มค่าบรรทุกผู้โดยสารได้เยอะๆปุ่มการใช้งานต่างๆปุ่มแอร์ปุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูแบบเรียบๆธรรมดาไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ WRV นั้นออกแบบและวางพิกัดไว้สำหรับวัยรุ่นนะฮะดีไซน์ภายนอกนั้นผ่านแล้วแต่ดีไซน์ภายในดันยกของที่เป็น BRV มาใส่แบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยที่จะ match กันเสียทีเดียวนะฮะซึ่งก็อาจจะเหมาะกับผู้ใหญ่อย่างน้อยๆไม่ได้มีจอขนาดใหญ่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายเนี่ยก็ควรจะมีดีไซน์ที่ดูโดดเด่นดูทันสมัยดูเหมาะสมกับวัยรุ่นมากกว่านี้นะฮะแต่นี่เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับคือยกคอนโซลของทาง Honda BRV มาใช้ร่วมกันเลยซึ่งก็ไม่ค่อยจะน่ารักเลยนะครับการทำแบบนี้แล้วก็ มีการกักในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะฮะ ซึ่งก็ทำให้ความโดดเด่นของ Honda WR-V เนี่ยลดน้อยลงทันทีเลย สมมตินะครับว่าบ้านคุณเนี่ยเป็นแฟน Honda อยู่แล้ว คุณพ่อเพิ่งซื้อรถ Honda BRV มานะฮะ แล้วคุณก็นึกอยากได้ WRV มาด้วย คุณเพิ่งลงรถของคุณพ่อที่นั่งมาด้วยกัน 7 คนนะฮะ เป็น Honda BRV ถูกไหมครับ แล้วมาขึ้นรถตัวเองปุ๊บ อ้าว เหมือนกันเดะเลย อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะไม่ลงทุนเลย แม้ว่าด้านนอกเนี่ยจะดูดีไซน์โฉบเฉี่ยวดูทันสมัยดูน่าซื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่กับภายในมากกว่าภายนอกนะครับ ในเมื่อคุณขับรถเนี่ยคุณจะอยู่กับภายในของมัน เพราะฉะนั้นถ้าภายในปังเนี่ยมันจะทำให้รถปังไปด้วย แต่ถ้าภายในบ้งปุ๊บอ่ะไม่น่ารักแล้วนะฮะ แล้วข้อที่3นะครับจุดด้อยข้อที่ 3 ที่เราพอจะมองเห็นนั่นก็เป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนก็เห็นตรงกันนั่นก็คือเรื่องของราคานะฮะราคารุ่นเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 799,000 บาทด้วยกันก็คือรุ่น SV ส่วนรุ่นท็อปนั้นอยู่ที่ 869,000 บาทนะครับก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมีการปรับเพิ่มราคาด้วยไหม ซึ่ง Honda WR-V เป็นรถที่นำเข้ามาทั้งคันนะครับจากโรงงานผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียนะฮะก็อาจจะมีการบวกภาษีนำเข้า แล้วก็ค่าขนส่งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งราคานี้เนี่ยมันไปชนกับหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับเป็นไปชนกับใครบ้าง ถ้ามองเทียบกับทาง Honda Jazz เดิมนะฮะราคาเนี่ยก็สูงขึ้นมาเยอะเลยนะครับ Honda Jazz เนี่ยตัวท็อปอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ แต่ว่าตัว WRV เนี่ยตัวท็อปก็คือ 869,000 บาท หรือถ้าจะมองค่ายอื่นนะฮะที่เป็นพิกัดใกล้เคียงกันขนาดตัวรถใกล้เคียงกันก็คงจะเป็นทาง Mazda CX-3 นะฮะโดยที่ CX-3 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 นะฮะ ตัวนี้เขาเน้นแรงเลยนะครับ ทั้งแรงม้าแรงบิดเนี่ยมาเต็มนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่ามันสั้นนะฮะทาง CX-3 แต่จริงๆแล้วถ้าดูมิติตัวรถนะครับ CX-3 เนี่ยความยาวยาว 4,275 มิลลิเมตรนะครับ ยาวกว่าทาง Honda WR-V อย่างชัดเจนนะครับ กว้าง 1,765 แล้วก็สูงอาจจะสูงน้อยกว่าก็คือ 1,555 มิลลิเมตรนะฮะ โดยที่ Mazda CX-3 นั้นนะครับ ตัวเริ่มต้นเขาเปิดราคาอยู่ที่ 769,000 บาทด้วยกัน ส่วนตัวท็อปของเขาก็จะอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคานั้นใกล้เคียงกับทาง Honda WR-V เป็นอย่างมากเลย หรืออย่างที่บอกนะครับ ในกระแสโลกโซเชียลส่วนใหญ่จะเอาไปเทียบกับ Nissan Kicks นะฮะ ซึ่ง Nissan Kicks ในราคาตัวเริ่มต้นนั้นเขาเริ่มต้นอยู่ที่ 759,000 บาทนะฮะ โดย Nissan Kicks เองใช้เทคโนโลยี e-Power ซึ่งเป็นซีรีส์หนึ่งของ Hybrid นะฮะ โดยเน้นความประหยัดน้ำมันอย่างชัดเจนเลยในตัวนี้ แต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 759,000 บาท ราคาเนี่ยต่างจากตัวเริ่มต้นของ WRV นะครับ ก็คือ Nissan Kicks เนี่ยถูกกว่าอยู่ถึง 40,000 บาทกันเลยทีเดียว ถ้ามองตัวท็อปนะฮะ ถ้าเทียบกับ Nissan Kicks นะครับ ถ้าเป็นรุ่น VL ของ Nissan Kicks ตัวท็อปธรรมดานะฮะ ไม่ใช่ท็อปสุด ตัวท็อปธรรมดาจะอยู่ที่ราคา 899,000 บาทนะครับ ก็จะถือว่า Honda WR-V เนี่ยถูกกว่า Nissan Kicks เพียง 30,000 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะไปมองรุ่นท็อปตัว Autech นะฮะ ตัว Autech ของ Nissan Kicks ก็คือท็อปสุดๆเลย ตัวนั้นเป็นตัวตกแต่งพิเศษก็จะราคาอยู่ที่ 749,000 บาทนะครับได้ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันมากกว่ากัน แต่ราคาทาง Honda WR-V ถูกกว่าอยู่เพียง 80,000 บาทเท่านั้นนะฮะก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมคนต้องไปเทียบกับ Nissan Kicks นะครับหรือว่าจะเทียบกับรถพิกัดเครื่อง 1,500 ด้วยกันนะครับก็คือ MG ZS อย่างเงี้ยนะฮะ MG ZS เนี่ยตัวท็อปเขาอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนั้นเขาก็อัดเทคโนโลยี iSmart Option อะไรต่างๆ มาให้มากมายเวอร์วังอลังการเลยทีเดียวมีทั้งหลังคาซันรูฟนะฮะมีทั้งระบบ iSmart นะครับสั่งงานด้วยเสียง มีระบบความปลอดภัยต่างๆ นานามาให้เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็นั่นแหละครับบางคนอาจจะเป็นสาวก Honda ก็คงรักใน Honda อยู่แล้ว ไม่ควรจะไปเทียบกับค่ายอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะต้องยอมรับนะครับว่าต้องมีคนคิดแบบนี้แน่นอน แต่เรามองในเรื่องของความคุ้มค่าในเรื่องของราคานะฮะซึ่งถือว่าไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลซะทีเดียวนะครับซึ่งถ้ามองในเรื่องของอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยถ้าขาด Honda Sensing อย่างที่บอกมันจะขาดความน่าซื้อไปมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Honda WR-V แต่บังเอิญมี Honda Sensing มาให้ด้วย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า Honda Sensing เนี่ยจะทำให้ราคามันสูงถึงขนาดนี้นะฮะในเมื่ออุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะครับอย่างเช่นแดชบอร์ดหรือว่าเครื่องเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนจะยกของ Honda BRV มาเลย ซึ่งแน่นอนว่าคุณพัฒนาในเรื่องของเครื่องยนต์ แล้วก็ภายในของตัวรถอะไรประมาณนี้เนี่ยคุณพัฒนามาไม่ได้ใช้กับรุ่นเดียว ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดต้นทุนมากองที่คันนี้คันเดียวอยู่แล้วใช่ไหมครับ คุณใช้กับ Honda BRV ได้ด้วย ทั้งเครื่องยนต์ทั้งแดชบอร์ดภายใน และก็ยังไม่รวมรุ่นอื่น ๆ ที่ขายอยู่ในต่างประเทศนะครับที่อาจจะใช้อุปกรณ์ร่วมกันได้ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยทำราคาที่น่ารักได้เลยนะฮะแม้จะเป็น global model ก็ว่าไปนะครับที่ออกแบบแพลตฟอร์มยกทั้งดุ้นภายในของ Honda BRV มาวางทับกันได้เลยเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ราคามันถูกลงนะฮะแล้วก็ยังตัดในเรื่องของสิ่งที่ควรจะให้มาในรถยุคนี้ไปนะครับอย่างเช่นพวกปัดน้ำฝนอัตโนมัติก็ไม่ได้มีมาให้นะครับจอเรือนไมล์ก็ยังเป็นจอแบบTFT นะครับประกบด้วยจอเรือนไมล์แบบเข็มด้านข้างนะครับจอ TFT ขนาดเพียง 4.5 นิ้วเท่านั้นนะฮะถ้าเป็นรถในยุคนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเล็กนะครับเบาะยังเป็นแบบปรับมืออยู่นะฮะอย่างน้อยฝั่งคนขับก็ควรจะมีปรับไฟฟ้าสัก4ทิศทางก็ยังดีนะฮะเบรกมือก็ยังเป็นแบบอัตโนมือดึงเอาอยู่นะครับหรือว่า Honda Lane Watch เนี่ยก็ยังอัดมาให้ในยุคนี้ยังให้อยู่นะฮะ Honda Lane Watch ผมว่าไม่ต้องให้เลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันควรจะเป็นกล้อง 360 ได้แล้วนะครับ Honda Lane Watch เนี่ยก็หลายๆคนก็อาจจะชอบนะครับที่เป็นแฟน Honda แต่บางคนก็บอกว่าเวลาเปิด Google Map อยู่ดีๆนะฮะเวลาจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย Lane Watch ก็จะติดภาพขึ้นมาทำให้เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกได้เหมือนกันในซอยที่เป็นแบบซอยถี่ๆแคบๆเนี่ยอาจจะทำให้เราเลี้ยวผิดได้เหมือนกัน ก็มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของมันอยู่นั่นเอง ซึ่งในยุคปัจจุบันควรจะเป็นกล้อง 360 ได้แล้วนะครับแอร์หลังก็ไม่ได้มีมาให้นะครับหรือว่ากระจกหน้าต่างนะฮะยังขึ้นลงอัตโนมัติเพียงแค่ฝั่งคนขับอยู่นะครับฝั่งอื่นๆเนี่ยอีก 3 บานยังเป็นต้องกดแช่อยู่นะฮะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างกักออปชั่นอยู่พอสมควร แล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยก็ยังเป็นแบบปรับตัดแสงด้วยมืออยู่นะฮะแล้วหรือแม้แต่ฟังก์ชันเด่นๆที่เขาเคยให้มาโดยตลอดนั่นก็คือการยกเบาะผู้นั่งโดยสารตอนหลังขึ้น เพื่อวางสิ่งของได้ใน Tall Mode อย่างใน Honda Jazz ก็มีมาให้ หรือใน HRV อะไรอย่างนี้ก็มีมาให้นะครับสำหรับฟังก์ชันการพับเบาะเพื่อให้วางของในแนวตั้งในมุมสูงได้ก็คือ Tall Mode นั่นเอง แต่ WRV กลับไม่ใส่ฟังก์ชันนี้มาให้นะฮะซึ่งเป็นจุดเด่นของ Honda อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ใส่มาให้ก็แปลกเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าให้มามันก็จะดึงดูดหรือว่าโดดเด่นมากขึ้นนั่นก็คือฝาท้ายไฟฟ้า จะมี kick sensor หรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้ามีฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะทำให้ดูน่าซื้อมากขึ้นกับราคา 869,000 บาท ถือว่าค่อนข้างกักแล้วก็ไม่น่ารักเอาเลยซะทีเดียวนะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมุมมองในการวิเคราะห์นะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไง ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่ามันจริงอย่างที่บอกไหม หรือว่าผมอาจจะอคติเกินไปไหมหรือยังไง อันนี้ผมก็พยายามมองเป็นกลางอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้เกลียดไม่ได้มีอคติอะไรเกี่ยวกับ Honda โดยส่วนตัวนะครับ ขอยืนยันตรงนี้เลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็มีทั้งข้อดีที่เราอาจจะรับได้ หรือว่าข้อด้อยที่เราอาจจะมองข้ามมันไปได้ หรืออาจจะรับไม่ได้ก็แล้วแต่บุคคลนะฮะซึ่งผมก็ได้นำมาวิเคราะห์ให้ทุกท่านได้เกิดแนวคิดหรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างออกไปอีกในการพิจารณาเลือกซื้อหรือว่าตัดสินใจนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วผมว่ามันมาจบที่ส่วนของราคานั่นเองนะครับถ้าราคาในส่วนของตัวท็อปรุ่น RS เนี่ยไม่ดีดหนีจาก 790,000 ไปมากนักเนี่ยมันจะดูน่าสนใจอยู่พอสมควรสำหรับ WRV ในรอบนี้ และนั่นก็ถือว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความคิดเห็นนะครับ ถึงอย่างไรก็ดีนะฮะก็อาจจะลองไปสัมผัสตัวจริงดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งมาเชื่อในสิ่งที่ผมพูดออกมา หรือว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อสำนักรีวิวที่เขารีวิวให้ดูนะครับ ลองไปสัมผัสตัวจริงก่อน ลองไปดูตัวจริงก่อน วัยรุ่นอาจจะชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับจุดเด่นก็คือมีตัวรถขนาดกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ดีไซน์ภายนอกเนี่ยสวยงามเลยแหละ ดูตอบโจทย์ดูทันสมัยยิ่งรุ่น RS ได้หลังคาดำนะครับ ก็จะทำให้มีความโดดเด่นบนท้องถนนนะครับ น่าซื้อน่าใช้ แต่ว่าถ้าเพื่อนขึ้นบนรถแล้วดูงานดีไซน์ภายในแล้วก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะฮะ ผมว่าถ้าจะออกแบบให้วัยรุ่นใช้ ถ้าจะออกแบบตอบโจทย์กับกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงาน ถ้าจะให้ดูทันสมัยควรจะทันสมัยทั้งภายนอกและก็ภายในนะครับ มี gadget มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มันดูตอบโจทย์กับยุคปัจจุบัน และก็ล้ำไปอีกสัก 5 ปี 10 ปีก็น่าจะดีนะฮะ แต่ถือว่าส่วนตัวแล้วเฉพาะงานดีไซน์ภายในและก็ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆที่ให้มา Honda WR-V ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะฮะหรือเพื่อนๆท่านใดถ้ามีความเห็นที่แตกต่างนอกเหนือจากนี้นะฮะก็สามารถแชร์ความเห็นกันเข้ามาได้นะครับผ่านคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้อ่านกันเพื่อที่จะเปิดมุมมองอีกหลากหลายนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเรื่องพวกนี้เป็นการวิเคราะห์แล้วก็วิจารณ์ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับอย่าลืมไปสัมผัสตัวจริงนะครับไปลองจับไปลองทดสอบขับดูนะฮะอาจจะชอบก็ได้หรือว่าอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้นะครับก็ไม่มีผิดมีถูกความชอบเนี่ยถ้าชอบเราก็ตัดความไม่ชอบออกไปได้อยู่แล้วนะฮะคือต่อให้ชอบเพียงข้อเดียวเนี่ยที่เหลือไม่ชอบมันก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่ที่ความพอใจเท่านั้นเองหรือว่าต่อให้ชอบมา10ข้อถ้ามีข้อหนึ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็อาจจะไม่ชอบมันไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ไปลองสัมผัสตัวจริงดูก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะฮะแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามหรือว่า Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป